ไปแล้วไปทำงานก่อนนะ
มาสายประจำ งานไม่ทำ มาสิบโมงออกกี่โมง
เด็กเขาเมาเต้นโอ้โหดูดิ
ชอบกินของทอดพี่ก็แบบว่าไก่ทอดอะไรเงี้ยหมูทอดเออส่วนใหญ่จะประมาณนี้
ก็จะเมาเรื่องดารา แล้วก็เมาเรื่องแบบเรื่องเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยของช้อปปิ้งอะไรเงี้ยไปเรื่อย
คือทำงานมันเครียด มันก็ต้องมีผ่อนคลายกันบ้างเรื่องงานอะ
สนุก entertain คนอื่นได้ค่ะ
บางทีก็รู้สึกว่าตัวเองเสียงแหบ
รู้สึกจุกๆ ข้างในคอแบบเหนียวๆ แบบมันไม่มีเสียงที่จะออกมาแล้ว
<coughs> แล้วมันก็เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็มีเสมหะอย่างเมื่อคืนกินเหล้ามาวันนี้ก็มีเสมหะ
มันคืออะไรเนี่ย
ครีมเหรอ
แน็ก ลอง
แน็กลอง เม็ดฟู่ละลายเสมหะบรรเทาอาการไอ
กินยังไงอะคะ
โอเค
จริงหรือเปล่า
อร่อยดี กินง่ายมาก คือไม่มีรสชาติของยาเลย ไม่มีรสแบบฝาดรสขมอะไรอย่างนี้เลย
รู้สึกว่าชุ่มคอ
ส่วนตัวชอบเปรี้ยวแล้วอันเนี้ยเปรี้ยวนิดนึงโอเค ตอบโจทย์ค่ะ
ชื่นใจ
พร้อมสำหรับคืนนี้ไหม
พร้อมไปให้สุดไม่มีสะดุดอยู่แล้ว เฮ้ยไปพวกเรายังไงวันนี้ ไปให้สุด สุดไหม สุด ไปดิเป็นคอม
เริ่มหิวแล้ว
อร่อย
สองร้อยบาทส่วนลด ขอจับผ้าสิ
ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจคงรู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอ